ปรีเชียงใหม่ ซี เอ ดี Enduro Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับ สร้างนักกีฬาขึ้นมาในพื้นที่ที่ยังไม่เคยจัดการแข่งขันใน ซี เอ ดี Land ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดใหม่นะครับตรงนี้ครับ กีฬา Enduro ซึ่งเป็นกีฬาที่ชอบนะ เป็นชีวิตจิตใจนะครับ อยู่วงการของมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับตรงนี้เนาะ ก็จัดการแข่งขันตั้งแต่ cycle cross rally นะครับ ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็ระดับเอเชีย สำหรับปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณยานเดชชุ่มชูวัฒน์นะครับ ท่านเป็นประธานของ ซี เอ ดี ดำริว่าเชิญชวนมาทำกิจกรรมในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งมันเป็นช่วง low season ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รูปแบบการจัดการแข่งขันเราก็จะเป็นรูปแบบ Enduro การที่เข้าร่วมกิจกรรมนักแข่งจะต้องยอมรับกติกากฎกติกาต่างๆของสมาคมนะครับ เรื่องความปลอดภัยต้องมาสิ่งแรกที่เราคำนึงนะครับตรงนี้ แล้วก็มาตรฐานความยุติธรรม ความเสมอภาค รูปแบบการแข่งขันเราก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน Enduro ระดับชิงแชมป์ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะของ ซี เอ ดี เองในการที่จะเล็งเห็นความสำคัญของความหลากหลายทางกิจกรรมในการที่จะนำเสนอต่อสาธารณชน Enduro เองก็เป็นช่องทางหนึ่งในที่ ซี เอ ดี ก็มีมุมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีการจัด Enduro ในระดับที่มันสากลขึ้นใหญ่ขึ้นในระดับโลกก็ดีในระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคก็ดี จะส่งผลให้เกิดกระบวนการทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะชัดเจนยิ่งขึ้นท้องถิ่นเองที่จะมีโอกาสเกิดการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของเม็ดเงินระดับท้องถิ่นเกิดขึ้นซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับที่จะทำให้ประชาชนมีความเข้าใจจริงๆว่าวิธีการที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับตัวเองและครัวเรือนได้อย่างไรตรงนั้นด้วยจริงๆแนวคิดทุกๆกิจกรรมของ ซี เอ ดี นะเรายอมรับความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วนสิ่งไหนที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนเราก็จะยอมรับจัดให้เกิดกิจกรรมที่ยังประโยชน์ที่จริงๆนะ
ทั้งหมดอยู่ สาม สนามนะครับ สนามที่หนึ่งเราจัดไปเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่วัดพระธาตุดอยเวียง สนามที่สอง และสนามที่สาม เราจะย้ายมาจัดที่สนาม ซี เอ ดี Land Wonderland of Lanna ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันรูปแบบเหมือน Enduro จี พี ผมจะสร้างสนามให้เหมือน Enduro จี พี เลยการแข่งขันนะครับ ซึ่งอยู่ในในพื้นที่ปิดนะครับ ประมาณ ห้าสิบ กว่าไร่นะครับ ในการทำครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือเราปรับพื้นฐาน ผมอยากจะไม่สร้างอุปสรรคอะไรมากมายนะโดยใช้พื้นที่ของธรรมชาติเป็นตัวตัวทำให้ให้เกิดขึ้นมาตรงนี้นะเราก็แค่ทำปักหลักขึงริบบิ้นทำลายเป็นแท็กให้เขาได้ขี่ตามเส้นทางที่เราวางไว้หรือตามรูทที่เราวางไว้ครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะในชุมชนหนึ่งได้ชมการแข่งขันที่มีมาตรฐานนะครับตรงนี้สองนักกีฬาที่มาก็มีการใช้จ่ายในชุมชนเขาก็ต้องมาพักมากินต่างๆนะครับเงินมันก็จะมา มาสู่ชุมชนกระจายสู่ชุมชนนะครับปีนี้เนาะผมก็ว่าอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อยคนเพราะนักแข่งหนึ่งคนเนี่ยเราก็คิดดูว่าทีมงานเนี่ยทีมหนึ่งอ่ะผมว่าใช้ประมาณห้าคนอ่ะอย่างต่ำเนาะยังไม่รวมกับครอบครัวที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับถือว่าเป็นการพักผ่อนไปด้วยครับสำหรับปีนี้กิจกรรมก็คือแบบซอฟต์ๆอยากให้ทุกคนมาสนุกกันก่อนไม่ได้ว่าแข่งขันกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาจริงเอาจังนะครับตรงนี้ครับ
ค่ายเยาวชนเกิดขึ้นจากการที่ทาง ซี ดี นะเห็นเล็งเห็นว่าที่ผ่านมา ซี ดี ใช้ องค์ประกอบหลักๆในเรื่องของความเป็นวัฒนธรรมในในทุกๆมิติ มิติหนึ่งก็คือเรื่องงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆซึ่งมีความสำคัญมาก ศิลปะงานศิลปหัตถกรรมบางอย่างก็สูญหาย บางอย่างก็ ลดน้อยถอยลงไป ซี ดี ก็เลยเห็นความสำคัญว่าการที่จะสืบทอดงานทางด้านศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อทำลงไว้ในการที่จะใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าในมิติของการท่องเที่ยวเนี่ยเราควรจะมีการเรียนการสอนในการที่จะให้เกิดกระบวนการขับเคลื่อนในทางเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต
ค่ายเยาวชนเพื่อเด็กแม่ออนเนี่ยเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าเรามีแนวคิดการทำงานค่ายมา ซึ่งเราทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะปกตินะเคยทำที่แม่วาง อยากจะปลูกฝังสิ่งที่เป็น ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของคนล้านนาเนาะเพื่อเด็กๆ บางทีเด็กอาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสได้เรียนรู้จากผู้ที่มีความรู้โดยตรงเนาะ
เพราะฉะนั้นความสำคัญจริงๆตอนนี้เราจะทำยังไงให้ งานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็เล็งไปที่เยาวชน ซึ่งเยาวชนเองก็มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นอาชีพในอนาคต เป็นเรื่องของการที่จะรังสรรค์ความเป็น วัฒนธรรมทางพื้นบ้านต่อไป สิ่งเหล่านี้ ทาง ซี เอ เองก็เห็นเห็นความสำคัญการจัดค่ายครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราเรามีโอกาสดีในการที่เรามีหลายภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพธนาคารออมสินมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งภาครัฐแม้กระทั่งโรงเรียนเองนะฮะซึ่งมีความสำคัญมากในการที่จะ ให้โอกาสกับเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้าน ในค่ายของเรา
ครั้งนี้ก็จะมีศิลปินแห่งชาติสองท่านนะคะ อาจารย์มาลาคำจันทร์นะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติด้านวรรณกรรมเนาะ แล้วก็พ่อครูดิเรกสิทธิการศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ก็จะไปเป็นผู้ให้ความรู้กับเด็กๆเนาะ นอกจากนั้นจะมีสละแดงเนาะ ซึ่งเป็นคนปั้นดินนะคะ สอนการปั้นดินเบื้องต้นให้เด็กๆเนาะ เด็กๆก็จะได้สัมผัสเรียนรู้ แล้วก็จะมี Eco Print วิทยากรเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทำโดยตรงอยู่แล้ว เด็กๆก็จะได้ประสบการณ์จากผู้ที่มีความรู้ซึ่งปฏิบัติอยู่แล้ว โครงการแล้วก็ประสานโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ที่แม่ออนที่สนใจเนาะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนค่ะ
โดยส่วนตัวของผมเองผมเล็งเห็นความสำคัญของงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านมากเหมือนกับว่าเรากำลังฝัง ดี เอ็น เอ ไว้ใน สายเลือดของ คนรุ่นใหม่ในการที่จะไปต่อยอดข้างหน้าซึ่งเขามีโอกาสได้เรียนรู้ในภาควิชาการอะไรต่างๆแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งสามารถเอามา apply หรือใช้ประโยชน์ร่วมกับงานศิลปกรรมพื้นบ้านได้ค่ายครั้งต่อไปมีแน่นอนเพราะว่าเราไม่จบแค่ครั้งเดียวเนื่องจากการเรียนลักษณะเป็นการเรียนแบบตามอัธยาศัยค่อยๆฟูมฟักไปนะครับทีนิดทีนิดไม่มีหลักสูตรตายตัวว่าจะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่ว่าค่อยๆเรียนค่อยๆเข้าใจ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเรื่องของการรังสรรค์เรื่องของงานที่มีกระบวนทางความคิดอย่างชัดเจนในการที่จะให้เกิดกระบวนการท่องเที่ยวอย่าง เพื่อขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเยาวชนในพื้นที่จริงๆ
อำเภอแม่ออนเนาะเป็นทางผ่านของ นักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปแม่กำปองไป น้ำพุร้อนนะคะ แต่ตลอดสายเนี่ยยังไม่มีจุดที่ขายสินค้าชุมชนที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็พื้นที่ของ ซี เอ ดี ก็อำนวยนะคะ ติดถนน แล้วมีห้องน้ำมีที่จอดรถเพียงพอ เราก็เลยอยากจะมีแนวคิดว่าอยากจะมีพื้นที่ที่จัดกาดมั่วให้คนแม่ออนได้ขายสินค้าชุมชน แล้วก็มีเอกลักษณ์โดยเป็นกาดรักโลกนะคะ No Plastic นะคะ กิจกรรมค่ายเยาวชนเกิดเราก็จัดงานกาดมั่วขึ้นมาช่วงเวลาเดียวกัน ผู้ที่มีส่วนร่วมหลายหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มชาวบ้านเขาก็จะมาขายของนะ แล้วก็เด็กๆคุณครูวัดโดยใช้เหรียญดินเผาของ ซี เอ ดี แจกให้เด็กๆไปจับจ่ายในตลาด เราก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้มีประโยชน์สำหรับชาวแม่ออน
เราจะแสดงเห็นถึงรากเหง้าทางอารยธรรมหรือว่าทำชัดเจนในการที่จะให้เกิดการเรียนรู้ให้เกิดความมีชีวิตชีวาทำให้เกิดเสน่ห์ที่แท้จริงซึ่งจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการที่ทำให้ประชาชนเข้าใจ เยาวชนก็เข้าใจวิถีชีวิตของความเป็นคนล้านนาในทุกอย่างสามารถที่เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้หมดเลยนั่นคือวิชาที่จะต้องถูกสอดใส่ไปในองค์ความรู้ของ เด็กๆทุกๆคนที่เข้ามาในสัมผัสในค่ายของเยาวชนของเราครั้งนี้